วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต โดยครูกมลพรเข็มทอง โรงเรียนวัดแก่งหางแมว สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ คุณครูปาก็จะมาสอนในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ นักเรียนลองสังเกตลักษณะของตนเองกับเพื่อนๆดูนะคะว่าแต่ละคนมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ เช่นบางคนเตี้ย บางคนผอม บางคนสูง บางคนอ้วนนะคะ ซึ่งรูปร่างลักษณะของแต่ละคนนะคะ มีปัจจัยสองประการนะคะ ที่เป็นสิ่งสำคัญ ประการแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์ค่ะ ประการที่สองนะคะ นั่นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ทำให้มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยทั้งสองตัวนี้นะคะ ว่ามันมีความสำคัญอย่างไรค่ะสำหรับปัจจัยแรกนะคะ เรื่องของกรรมพันธุ์นะคะ กรรมพันธุ์นะคะ เป็นสิ่งที่เรานะคะได้รับมาจากพ่อกับแม่นะคะ ได้รับการถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์มาจากพ่อแม่ เช่น ผมหยิก ผมตรง ผิวคล้ำ ผิวขาว เป็นต้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ พ่อแม่เป็นยังไงนะคะ ก็จะถ่ายทอดมาสู่เรานะคะ แต่เราสามารถที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ ด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆ แล้วสิ่งแวดล้อมต่างๆนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เช่นอากาศ น้ำ อาหาร การพักผ่อน การเลี้ยงดู การออกกำลังกายนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเราทั้งสิ้นเลยนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายมากที่สุดมีอยู่สามประการค่ะ ประการแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของอาหารค่ะ ประการที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย และประการสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการพักผ่อนค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ มีสองประการนั่นก็คืออ่าพันธุกรรมนะคะ อันที่สองก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ เราจะมาดูกันต่อที่ ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะซึ่งมีอยู่สามสิ่งที่สำคัญนะคะอันสิ่งแรกก็คือเรื่องของอาหารนะคะ อาหารนะคะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายเราถ้าเรากินอาหารที่มีประโยชน์ ก็จะทำให้เรามีการเจริญเติบโตที่ดี พัฒนาการทางสมองของเราก็ดีตามไปด้วยนะคะแต่ถ้าเรารับประทานอาหารที่มันไม่มีประโยชน์นะคะ ร่างกายของเราก็เจริญเติบโตไม่ดีนะคะส่งผลต่อพัฒนาการทางด้านสมองของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเลือกรับประทานอาหารนะคะที่มีประโยชน์ต่อตัวเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมด้านที่สองกันนะคะ สองก็คือด้านการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายนะคะถือเป็นกิจกรรมนะคะที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงมีการเจริญเติบโตที่ดีมีรูปร่างสมส่วนมีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะมีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสนะคะ อ่าอีกประการหนึ่งนะคะปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมประการสุดท้ายที่มีความสำคัญนะคะ การพักผ่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งการพักผ่อนนะคะเป็นการช่วยทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะได้ผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้านะคะ ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้ร่างกายไม่เจริญเติบโตหรือเจริญเติบโตช้านะคะแล้วก็จะรู้สึกหงุดหงิดง่ายนะคะ และการพักผ่อนที่ดีที่สุดนั่นก็คือการนอนหลับนะคะเพราะว่าในขณะที่เราหลับเนี่ยร่างกายก็จะผลิตฮอร์โมนที่เรียกว่า growth hormone นะคะ ซึ่งไอ้เจ้า growth hormone เนี่ยมันก็มีหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ในแต่ละวันนะคะเราควรจะนอนหลับพักผ่อนให้ได้อย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะแล้วก็ควรจะนอนในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะซึ่งมีอยู่สองประการสำคัญก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะคะพันธุกรรมคืออะไรคือสิ่งที่เราได้รับมาจากพ่อกับแม่ใช่ไหมคะส่วนที่สองก็คือเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะคะ ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของเรานะคะมีอยู่สามสิ่งเด็กๆจำได้ไหมมีอะไรกันบ้างคะ อ่าอันดับแรกนะคะนั่นก็คือเรื่องของ อาหาร อันดับสองก็คือการออกกำลังกาย และสุดท้ายคือเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะค่ะสำหรับ เรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวคุณครูมีงานให้เด็กๆได้ ทดลองทำดูนะคะ ค่ะสำหรับงานวิชาสุขศึกษานะคะ คุณครูก็มีงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ ก็คือการเขียนแผนผังความคิดนะคะ บอกปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อม ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายสามสิ่งจำได้ไหมเอ่ยคืออะไรกันบ้างนะคะอ่านักเรียนเขียนแผนผังมานะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับวิชาสุขศึกษาวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อ่าแล้วก็เด็กๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย อย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ